ผ้าทอต่ำหูก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิจิตาติฉันมาจาก พี เอช อี ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์สาธีมาจากสาขา เอ็น วาย ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไขนภาบุตรพงศ์มาจากสาขา เอ็น วาย ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chanittha phakdee มาจากสาขา เอ็น วาย ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิฆพรจำรัสประเสริฐมามาจากสาขา เอ็น วาย ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปรมสิริชัยยามาจากสาขา เอ็น วาย ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาทิพย์มีแก้วมาจากสาขา เอ็น วาย ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัญชยาคำมูลนา มาจากสาขา เอ็น วาย ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิตาพรเสริมผลมาจากคณะนิติศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายพานุจักรแสนเจริญสุขยิ่งมาจากคณะนิติศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณอุทามาจากคณะนิติศาสตร์ค่ะ
จุดประสงค์ การต่ำหูกเป็นภูมิปัญญาของคนท้องถิ่น เพื่อให้ทราบความเป็นมาและดำรงรักษาภูมิปัญญาการต่ำหูกให้รู้จักอย่างแพร่หลาย รวมถึงนำองค์ความรู้การต่ำหูกใช้ประโยชน์ส่งเสริมให้ชุมชนสร้างรายได้ในการประกอบอาชีพ ประวัติความเป็นมา คำว่าต่ำหูกมาจากคำว่าหูกที่มีความหมายถึงเครื่องทอผ้าแบบดั้งเดิม และต่ำหมายถึงการนั่งต่ำหรือใช้วิธีการทอในระดับที่ต่ำกว่าเครื่องทอผ้าแบบอื่นๆ วัฒนธรรมพื้นบ้าน การทอผ้าด้วยต่ำหูกมีรากฐานในวัฒนธรรมพื้นบ้าน และถูกสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งแสดงถึงวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของคนในชุมชน ขั้นตอนการทอผ้าไหม หนึ่ง การเตรียมเส้นไหม ต้องเตรียมและทำการคัดสรรเส้นไหมที่มีขนาดสม่ำเสมอ จัดเรียงให้เรียบร้อย เพื่อง่ายต่อการนำไปย้อมสีตามต้องการ สอง การย้อมสีเส้นไหม น้ำย้อมมักย้อมสีแดงที่ได้จากการครั่ง โดยนำครั่งมาตำให้ละเอียดและแช่น้ำไว้หนึ่งคืน จากนั้นนำน้ำที่ได้มากรองด้วยผ้าขาวบาง จะได้น้ำสีแดงสำหรับการย้อมไหม สาม การเตรียมเส้นยืน นำเส้นไหมที่ผ่านการย้อมสีมาค้นเครือหูก และค้นเส้นยืนด้ายในฟันหวีโดยการต่อทีละเส้นจนครบเส้นยืน เมื่อต่อเส้นไหมเรียบร้อยแล้ว ทำการม้วนเส้นยืนด้วยแผ่นไม้ และจัดระเบียบเส้นไหมตามช่องฟันเฟืองให้เป็นระเบียบแล้วนำไปติดตั้งเข้ากับหูก สี่ การกรอเส้นพุ่งเข้าหลอด มีวิธีการคือนำเส้นไหมสีต่างๆที่ย้อมสีเสร็จแล้วมาเข้ากรงแล้วทำการกรอเส้นไหมเข้าหลอดสำหรับเตรียมเป็นเส้นพุ่งในการใช้เกาะลายและใส่กระสวยในการทอผ้าไหมด้วยเครื่องทอหูก ห้า การทอผ้าไหมประกอบด้วยเส้นไหมสองชุดคือ ชุดแรกเป็นเส้นไหมยืน จะขึงไปตามความยาวผ้าอยู่ติดกับกี่ทอหรือแกนม้วนด้ายยืน อีกชุดหนึ่งคือเส้นไหมพุ่งจะถูกกอเข้ากระสวย นำเอาเส้นไหมที่เตรียมไว้สำหรับเป็นไหมยืน ไปกอเข้าหลอดหวี และเข้าเฟิร์มนำขึ้นกี่ทอผ้า เมื่อมัดย้อมและกรอเส้นพุ่งใส่หลอดเข้ากระสวย รวมทั้งมีเส้นยืนบนกี่หรือหูกแล้ว กี่ทอสามารถทอผ้าได้โดยใช้มือในการพุ่งกระสวยโดยตรง ที่ต้องตรวจดูว่าตรงกับดอกลายที่มัดการสอดด้ายพุ่ง แต่ละเส้นต้องสอดให้สุดถึงริมแต่ละด้าน แล้วจึงวกกลับมา จึงทำให้เกิดริมผ้าเป็นเส้นตรงทั้งสองด้าน
ความสำคัญทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ วัฒนธรรม การทอผ้าด้วยต่ำหูก เป็นส่วนสำคัญของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมชุมชนในชนบท เศรษฐกิจ ผ้าที่ทอด้วยวิธีนี้ถูกนำไปใช้ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ผ้าพันคอ เสื้อผ้า กระเป๋า และผ้าม่าน ซึ่งมีตลาดในประเทศและต่างประเทศ ความท้าทายและอนาคต การสืบทอด หนึ่งในความท้าทายคือการรักษาและสืบทอดวิธีการทอผ้าแบบดั้งเดิม เนื่องจากคนรุ่นใหม่มักสนใจอาชีพอื่นมากกว่า การปรับตัว การปรับตัวให้เข้ากับเทรนด์และความต้องการของตลาด เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความยั่งยืนของอุตสาหกรรมนี้ การทอผ้าด้วยต่ำหูก เป็นศิลปะที่มีคุณค่าและเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย ซึ่งมีคุณค่าแก่การอนุรักษ์และสืบทอดต่อไปในอนาคต การทอผ้าด้วยต่ำหูก เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือผืนผ้าที่มีความสวยงาม และมีคุณค่าในด้านศิลปะและวัฒนธรรมของท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ คำถาม ข้อที่ หนึ่ง วัสดุการในการทอผ้ามีอะไรบ้าง ตอบ วัตถุดิบ วัตถุดิบในการใช้ในการทอ ได้แก่ เส้นใยไหมพื้นเมือง หรือไหมพันธุ์ สีเคมีหรือสีวิทยาศาสตร์ และน้ำอุปกรณ์ในการย้อมสีไหม ได้แก่ หม้อฟอกไหม หม้อย้อมสี ไม้พาย เครื่องชั่งและเตา เครื่องมือในการเตรียมเส้นไหม คือ หลอด ฟืม ใน ล่า อัก กระสวย เล็ง ไม้สอด และตะกอ ลายขิด ข้อ สอง การทอผ้ามีประโยชน์ต่อชุมชนอย่างไร ตอบ ผ้าทอเป็นสื่อสัญลักษณ์ของคนในแต่ละชุมชน แสดงถึงเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ และความแตกต่างทางวัฒนธรรม ผ้าทอยังคงเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ตั้งแต่แก่จนถึงตาย และมีบทบาทสำคัญในแง่เศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรม ข้อ สาม ผ้าทอด้านเศรษฐกิจถูกนำไปใช้ทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ตอบ ทำผ้าพันคอ เสื้อผ้า กระเป๋า และผ้าม่าน ข้อ สี่ ผ้าทอไหมมีความโดดเด่นอย่างไร ตอบ มีความแวววาวของผ้าไหม เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่น มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ ผ้าไหมมีความแวววาวตามธรรมชาติ ซึ่งทำให้ดูเปล่งปลั่งและประกาย โครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ของเส้นใยไหม ข้อ ห้า ลวดลายผ้าต้นแบบพบเห็นได้กี่ลายในภาคอีสาน ตอบ สี่ ลาย ได้แก่ ลายเส้นตรง ลายฟันปลา ลายกากบาท ลายตะขอ